ป๊าดพ่อแม่พี่น้องฝันร้ายประเทศเพื่อนบ้าน ปืนใหญ่อัตราดีซ่าแห่งประเทศไทย ผู้ทำลายจรวด โอ้โห เกิดมาสาวลาวเพิ่งรู้ว่านี่คือปืนใหญ่ของประเทศไทย นึกว่าเป็นของประเทศอื่นแต่ที่ไหนได้ สาวลาวเพิ่งรู้ว่าปืนนี่ของประเทศไทย ไม่แปลกใจเลยที่เขมรฝันร้าย ที่คิดจะเล่นกับประเทศไทย โอ้โห บอกได้เลยว่าคลิปนี้บ่ปานกับบ่ไหลพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเป็นอันสุดยอดจริงๆเนาะก็คือแบบโอ้โห สาวลาวเกิดมากำลังเคยเห็นปืนใหญ่ขนาดนี้ของประเทศไทย ก่อนอื่นน้องเดียเองก็ต้องกราบขออนุญาตทั้งเจ้าของช่องเด้อที่จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อ ถ้าเกิดว่าน้องเดียว่าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อป้าตอนนี้น้องเดียจะพา พี พี เอฟ ซี ไปรับชมคลิปปืนใหญ่แห่งประเทศไทย เพื่อนบ้านอย่างเขมรต้องฝันร้าย เพราะว่าคิดผิดที่จะมีเรื่องกับประเทศไทย ไอ้บอยบอกว่าเจ้าของรถในกัมพูชารวยกว่าเจ้าของรถในประเทศไทย แหกตาดูนะบอยเขมรมีหรือเปล่ามีไหมปืนใหญ่เหมือนประเทศไทย วันนี้คนไทยอาจจะไม่โอ้อวด แต่ว่าสาวลาวอยากมาอวดบอยเขมรมากเลยว่า บอยน่ะมีเหมือนประเทศไทยหรือเปล่าไปตอนนี้ไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน
บ้างนะครับผมจากรุ่นไหนประเทศไหนเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับในแง่มุมของประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผมการใช้งานของปืนใหญ่ในกองทัพไทยเนี่ยนะครับก็มีกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับผมถ้าดูตามประวัติศาสตร์ไทยโบราณเนี่ยนะครับผมปืนใหญ่ถูกสันนิษฐานว่าใช้ครั้งแรกเนี่ยนะครับผมในช่วงรัชสมัยของพระราเมศวรสมัยอยุธยานะครับในการล้อมตีเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ถูกใช้งานมาเรื่อยๆนะครับผมเป็นองค์ประกอบสำคัญเพื่อสนับสนุนการรบของทหารราบโดยตรงซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ในยุคโบราณนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราจะมาดูประวัติศาสตร์ของการใช้ปืนใหญ่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยถ้าตามประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยแล้วเนี่ยเราอาจจะจัดได้ว่าการแยกหน่วยของปืนใหญ่ออกมาจากกำลังรบของทหารราบกลายมาเป็นกรมทหารปืนใหญ่กรมแรกเนี่ยก็อาจจะถูกจัดได้ว่าเป็นการใช้งานหน่วยกำลังปืนใหญ่แบบสมัยใหม่เป็นครั้งแรกได้เหมือนกันซึ่งปีที่สถาปนากรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันที่การจัดกำลังพลของเหล่าทหารปืนใหญ่กันแบบเบื้องต้นแล้วกันนะครับถ้าพูดกันถึงแค่ส่วนของกำลังรบของทหารปืนใหญ่ทัพบกไทยเนี่ยจะสามารถแบ่งหลักๆได้เป็นสองส่วนนั่นก็คือ ส่วนของชรหรือกำลังสนับสนุนปืนใหญ่ช่วยส่วนรวมกับอีกส่วนคือส่วนของชตหรือส่วนช่วยโดยตรงนะครับความแตกต่างของกำลังปืนใหญ่สองส่วนนี้เนี่ยคืออะไรทุกคนอาจจะเคยได้ยินครับว่ากองพลทหารราบหรือกองพลทหารม้าถูกไหมทหารราบกับทหารม้าเนี่ยนะครับผมจัดว่าเป็นกำลังพลเหล่ารบที่เป็นกำลังหลักนะครับผมที่จะเข้าสู่สมรภูมิแต่ในส่วนของเหล่าปืนใหญ่เนี่ยเหล่าปืนใหญ่เนี่ยนะครับผมถูกจัดว่าเป็นเหล่าสนับสนุนการรบควบคู่กับอีกสามเหล่านั่นก็คือทหารช่างทหารสื่อสารและทหารการข่าวโดยที่เหล่าสนับสนุนการรบพวกนี้เนี่ยก็มักจะปฏิบัติงานควบคู่กับเหล่ารบหลักในสนามรบแต่มันแตกต่างตรงที่ว่าเหล่ารบหลักเนี่ยนะครับผมด้วยความที่เป็นกำลังหลักเนี่ยก็ต้องมีหน่วยที่เป็นกำลังพลเนี่ยนะครับผมจำนวนมากไปประจำอยู่ตามแนวหน้าตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆทั่วประเทศแต่สำหรับปืนใหญ่เนี่ยด้วยความที่เป็นเหล่าสนับสนุนการรบเนี่ยขนาดและจำนวนของกำลังพลเนี่ยจึงไม่ต้องมากเท่ากับเหล่ารบหลักเพราะฉะนั้นทหารปืนใหญ่เนี่ยนะครับผมจะมีหน่วยระดับกองพลเนี่ยนะครับผมเพียงแค่หน่วยเดียวเท่านั้นนั่นก็คือพลปหรือว่ากองพลปืนใหญ่นั่นเองนะครับพลปหรือกองพลปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์เนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยปืนใหญ่นะครับผมที่มีหน้าที่หลักในการสนับสนุนการรบแบบช่วยส่วนรวมพูดง่ายๆเนี่ยพื้นที่ปฏิบัติการของพลปเนี่ยคือทั่วประเทศถ้าหากมีการต้องการใช้ปืนใหญ่เนี่ยนะครับผมที่จุดจุดไหนก็จะเป็นการส่งกำลังนะครับผมจากหน่วยหน่วยนี้เนี่ยไปเพื่อสนับสนุนหน่วยรบอื่นๆทั่วประเทศพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นปืนใหญ่ส่วนกลางเนี่ยแหละครับซึ่งพลปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกำลังรบนะครับผมคือกรมทหารปืนใหญ่สองกรมนั่นก็คือกรมทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดและเจ็ดสิบสองยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของหน่วยเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นพวกปืนใหญ่อัตราจรต่างๆส่วนมากเลยเนี่ยนะครับผมจะประจำการอยู่ที่พลปืนนี้เนี่ยแหละเพราะด้วยความที่เป็นปืนใหญ่ส่วนกลางเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือ mobility นะครับผมคือความคล่องตัวถ้าเกิดศึกเกิดสงครามที่แนวหน้าไหนเนี่ยก็คือต้องส่งกำลังไปช่วยให้ทันเพราะฉะนั้นการใช้ปืนอัตราจรเนี่ยนะครับผมจึงตอบโจทย์บทบาทตรงนี้อย่างมากกองบัญชาการของพลปืนเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ค่ายสิริกิติ์หรือเมื่อก่อนเนี่ยคือค่ายพิบูลสงครามอยู่ที่ตำบลท่าแคอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับผมลพบุรีเนี่ยก็ถูกเรียกว่าเป็นเมืองปืนใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่านอกจากจะมีกองพลทหารปืนใหญ่แล้วเนี่ยยังมีศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับผมก็เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ฝึกทหารจากเหล่าปืนใหญ่เนี่ยแหละต่อจากชรหรือว่าช่วยส่วนรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหล่าปืนใหญ่แบบชตหรือว่าช่วยโดยตรงนะครับทหารราบกับปืนใหญ่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นของคู่กันมาตั้งแต่สงครามยุคสมัยโบราณแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทหารราบมากๆที่ต้องมีปืนใหญ่เนี่ยคอยอยู่ใกล้ๆพวกเขาไว้สนับสนุนการรบแต่ด้วยความที่ปืนใหญ่เนี่ยเป็นยุทโธปกรณ์หนักถูกไหมเป็นยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่มีราคาค่อนข้างจะแพงและสำหรับทัพไทยเราเองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีจำนวนของปืนใหญ่ที่มากมายขนาดนั้นทำให้รวบรวมกำลังออกมาเป็นกองพลปืนใหญ่หลายๆกองพลเป็นประจำอยู่ตามภาคต่างๆเนี่ยไม่ไหวแต่การใช้งานคู่กับทหารราบเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ดีปืนใหญ่ส่วนช่วยโดยตรงเนี่ยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเกือบทุกกองพลทหารราบและกองพลทหารม้าของทัพไทยเราเนี่ยจะมี กรมปืนใหญ่ใต้สังกัดเนี่ยนะครับผมหนึ่งกรมประจำการอยู่ด้วยนะครับผมเตรียมพร้อมในการสนับสนุนการรบหากมีสงครามหรือมีการต่อสู้เกิดขึ้นกรมปืนใหญ่เหล่านั้นเนี่ยก็จะเตรียมพร้อมนะครับผมสำหรับปฏิบัติการทางทหารที่อาจจะต้องไปสนับสนุนทหารราบเดียวนั้นเลยซึ่งการจัดกำลังดังกล่าวเนี่ยคือเบื้องต้นเฉยๆนะครับผมบางทีบางกองพลทหารเนี่ยอาจจะไม่มีกรมทหารปืนใหญ่หรือมีไม่ครบกรมนะครับผมเรียกได้ว่าอ่ะกรมปืนใหญ่หนึ่งกรมปกติเนี่ยนะครับผมจะต้องมีสามกองพันปืนใหญ่อยู่ด้วยกันแต่บางกรมเนี่ยอาจจะมีไม่ครบหรือยุทโธปกรณ์ของแต่ละกรมแต่ละกองพันเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างที่เราบอกไปว่าพลปืนใหญ่ก็คือเป็นส่วนกลางเนี่ยจะมีปืนใหญ่ที่ทันสมัยมากที่สุดนะครับผมแล้วก็มีจำนวนมากที่สุดและส่วนใหญ่เป็นอัตราจรเพื่อการใช้งานคล่องตัวนะครับผมสมมุติว่าอามีสงครามเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกปืนใหญ่ช่วยโดยตรงเนี่ยนะครับผมสนับสนุนไม่พอก็จะเป็นการส่งปืนใหญ่จากส่วนกลางเนี่ยไปช่วยตรงนั้นนะครับทีนี้เรามาเข้าในส่วนของยุทโธปกรณ์กันดีกว่าว่าเหล่าปืนใหญ่ของทัพไทยทบไทยเราเนี่ยมีปืนใหญ่อะไรใช้กันบ้างนะครับซึ่งหมวดหมู่ของคำว่าปืนใหญ่ที่ผมจะพูดเนี่ยจะรวมไปถึง
ยอด
artillery ทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้องปืนใหญ่อัตราจรฮาวิตเซอร์ต่างๆเรามาเริ่มกันที่เครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องกันก่อนดีกว่านะครับทบไทยเนี่ยนะครับผมมีเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเนี่ยมากมายหลายรุ่นมากๆเลยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมก็จะถูกสร้างหรือไม่ก็ถูกพัฒนาร่วมโดยบริษัทสัญชาติไทยนะครับยกตัวอย่างเช่นจรวด
โอ้โฮ โอ้โฮหลายรุ่นมาก โอ้
ดี ที ไอ วัน ดี ที ไอ ทู นะครับผมและ ดี ที ไอ วัน จี เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจรนะครับผมขนาดต่างๆมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สามร้อยสอง มิลลิเมตร ไปจนถึง สี่ร้อย มิลลิเมตรเลยนะครับนอกจากนี้ยังมี Type แปดสิบสอง
โอ้
จากทางจีน
ยอด
เอส อาร์ สี่ จากทางจีนเช่นเดียวกันนะครับผมและระบบจรวด Lynx ที่อยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับผมร่วมกันระหว่างทางอิสราเอลและไทยคาดว่าจะได้ประจำการนะครับผมในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมามาดูกันที่ปืนใหญ่ประเภทฮาวิตเซอร์นะครับปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์ของไทยเราเนี่ยก็มีหลายรุ่นมากๆเลยนะครับผมมีตั้งแต่ขนาดลำกล้องนะครับผมหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเลยจากหลากหลายสัญชาตินะครับผมเรามาเริ่มดูกันที่สัญชาติของอเมริกากันก่อนของอเมริกาเนี่ยนะครับผมเริ่มที่รุ่นเล็กสุดเลยปืนใหญ่รุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับผมที่เป็นปืนใหญ่อยู่ในคลังสำรองมีจำนวนเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าปืนรุ่นที่มีประจำการเยอะที่สุดเนี่ยคือปืนรุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง ที่จัดว่าเป็นปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์เบาที่ประจำการอยู่กับทหารราบเป็นกำลังปืนใหญ่หลักเนี่ยนะครับผมที่ใช้งานอยู่โดยเหล่าทหารปืนใหญ่ทั่วประเทศนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังมี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผมที่เป็นฮาวิตเซอร์ขนาดกลางนะครับผมขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรที่กำลังจะถูกแทนที่นะครับผมด้วยปืนรุ่นใหม่กว่านั่นก็คือ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด สัญชาติอเมริกาเช่นเดียวกันซึ่งในส่วนของอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็ยังมีปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า ที่เข้าประจำการในกองทัพไทยเนี่ยนะครับผมกว่า ยี่สิบ กระบอกหรือ ยี่สิบ คันด้วยกันนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีของอังกฤษนะครับผมเป็นปืนใหญ่เบารุ่น แอล หนึ่งหนึ่งเก้า ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ส่วนของทางจีนเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ขนาดกลาง Type ห้าสิบเก้า นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่ของอิสราเอลกันบ้างดีกว่า อิสราเอลเนี่ยนะครับผมมีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่นโซทาม เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด ที่กำลังได้รับการอัปเกรดนะครับผมเปลี่ยนให้กลายมาเป็นปืนอัตราจร รุ่น เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที จี เอ็ม หรือ Autonomous Truck Mounted Gun ซึ่งจะมีรูปร่างและลักษณะนะครับผมใกล้เคียงกับปืนใหญ่อัตราจรอีกรุ่นหนึ่งที่ทางกองทัพไทยเนี่ยก็มีประจำการอยู่แล้วนั่นก็คือปืนรุ่น Atmos สองพัน ซึ่งก็เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างอิสราเอลและไทยนะครับ และถ้าพูดกันถึงอัตราจรเนี่ยยังมีอัตราจรอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ได้รับการประจำการอยู่ในกองทัพไทยนั่นก็คืออัตราจรรุ่นซีซ่าจากทางฝรั่งเศสนะครับผมถึงจะมีเพียงแค่หกกระบอกเนี่ยแต่ว่าก็ถูกจัดว่าเป็นปืนใหญ่ที่มีความแม่นยำที่สูงอันดับต้นๆของโลกเลยโอเคผ่านฮาวิเซอร์ไปแล้วเรามาดูปืนครกกันบ้างดีกว่าปืนครกเนี่ยก็มีนะครับผมหลากหลายขนาดตั้งแต่ปืนครกเบายันปืนครกหนักเลยซึ่งก็มีตั้งแต่รุ่นที่ใช้ลูกขนาด หกสิบ มิลลิเมตรอย่าง เอ็ม หนึ่งสองหนึ่ง เอ็ม สิบเก้า เอ็ม สอง ของทางสหรัฐอเมริกา ส่วนที่ใช้ลูกขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรเนี่ยก็จะมีปืนครก เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม ยี่สิบเก้า ยิงลูกขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับผมเป็นลูกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร จะเป็นปืนคอรุ่น เอ็ม สามหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม เอ็ม ที่พัฒนาโดยไทยและอิสราเอลนะครับต่อมามาดูกันที่ปตอสักเล็กน้อยนะครับผมหรือปืนต่อสู้อากาศยานปตอของทัพบกไทยเราเนี่ยก็มีหลากหลายสัญชาติเช่นเดียวกันตั้งแต่อเมริกาอังกฤษจีนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์เยอะแยะมากมายหลากรุ่นเลยนะครับผมผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะยกตัวอย่างเช่นรุ่น เอ็ม สี่สิบสอง Duster ก็เป็นปืนต่อต้านอากาศยานแบบอัตราจรนะครับผมที่ใช้กระสุนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งหกสาม วี เอ ดี เอส ก็เป็นปตออัตราจรที่ใช้กระสุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรติดตั้งบนยานเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็มีพวกปตอลากจูงต่างๆเนี่ยนะครับผมมีหลากหลายขนาดมากๆเลยตั้งแต่ ยี่สิบ มิลลิเมตรไปจนถึง สี่สิบ หรือ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ขอเอามาพูดแล้วกันเพราะไม่แน่ใจนะครับผมว่ารุ่นไหนเนี่ยมันยังมีประจำการอยู่บ้างหรือถูกปลดประจำการไปแล้ว ซึ่งก็เช่นเดียวกับยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นะครับไอ้พวกปืนใหญ่ต่างๆที่เราได้พูดไปเนี่ยเท่าที่เราทราบข้อมูลมาเนี่ยคือเป็นอาวุธที่กองทัพไทยเนี่ยเราใช้ประจำการอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้ประจำการโดยตรงหรือว่าเป็น reserve เป็น
ป๊าดบอกได้เลยว่าสุดยอด พี พี เอฟ ซี คือสุดยอดจริงๆประเทศไทย บอกได้เลยว่าเพื่อนบ้านอย่างเขมรถึงกับปากไม่ออก อวดเก่งแต่ทีแรก แต่พอนานๆมา เหมือนหมาไม่มีผิด สู้ไทยไม่ได้ ขอร้องไทย อยากมาเป็นเพื่อนกับไทยอีก ไม่รู้ว่าประเทศไทยนี่จะให้โอกาสเขมรอีกหรือเปล่า แต่สาวลาวคิดว่าคนไทยคงไม่ให้โอกาสหมารอบกัดอย่างเขมรดอก เหมือนกับสาวลาวบางคน ที่ไม่มีงานทำแต่ไปทำในประเทศไทย แต่พอไม่ได้ดี พอไม่ได้อย่างที่ใจต้องการแว้งกัดกับคนไทย แล้วทีนี้ปลาตัวเดียวทำให้เน่าหมดข้อง อันนี้คือความจริง สุดยอดประเทศไทย สุดยอดจริงๆ จนสาวลาวคิดไม่ถึงว่าประเทศไทยจะมาถึงขนาดนี้ ที่จริงนะน้องเดียกำลังฮู้เลยพ่อพี่น้อง ว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่มีปืนใหญ่มากขนาดนี้ ตอนแรกน้องเดียคิดว่ามีแต่ในทีวี แต่สุดท้ายมีจริงๆ พี่ พี เอฟ ซี สุดยอดจริงๆอ่ะคลิปวิดีโอนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้อง กราบสบายดี บ๊ายบาย